สวัสดีค่ะ นี่เป็นเจ้าของ butikken เจ้าของร้านขายของเก่าที่เมืองพอสกรุนนะคะ สวัสดีค่ะ Hei hei.
Hei, hei.
เห็นไหมคะ Hvor mange år åpen den med butikken den?
Hvor mange?
Hvor mange år de åpen คะ
Vi åpnet butikken i 2019. 2019.
2019 19 20 21 22 23 5 år siden กันจ้ะ
Mm.
5 ปีแล้วค่ะเขาเปิดร้าน 5 ปีแล้วค่ะ เป็นร้านที่อยู่ใจกลางเมือง แล้วก็มีของที่สภาพเหมือนจะใหม่นะคะ โอเค Tusen takk ยายายกัน
Bare hyggelig.
ยา Tusen takk ค่ะ Tusen takk ค่ะ ค่ะ นี่เป็นร้านขายของเก่าใจกลางเมืองพอสกรุนนะคะ ร้านนี้ก็เปิดมาได้ 5-6 ปีแล้วค่ะ ดูค่ะ มีเสื้อผ้า เสื้อผ้าก็เหมือนกับจะใหม่เลยค่ะ เป็นร้านมือสองนะคะ แต่ว่าใหม่ใหม่เหมือนกับใหม่ค่ะ เห็นไหมคะ มีรองเท้า รองเท้าน่ารักน่ารัก รองเท้าน่ารักน่ารัก รองเท้านี่ถูกนะคะ คู่ละไม่แพงอ่ะ 80-50 เอง สภาพก็ยังใหม่เอี่ยมใช้ได้ทุกนั่นเลยนะคะ นี่ มีเสื้อผ้าด้วยค่ะ เสื้อผ้า เสื้อผ้าชุดใหญ่มีทุกไซส์ทุกขนาดนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ เพราะว่าเขาจะรองรับพวกชาวต่างชาติที่อพยพเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมนี่ก็เหมือนคล้ายๆใหม่เลยแจ็คเก็ตนี่ก็อยู่ที่100โครนค่ะ100ก็350นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสื้อผ้าก็จะใหม่ๆเหมือนกับใหม่ๆเลย แล้วก็มีกระเป๋าบางทีนะคะ มีกระเป๋าที่มาใหม่เลยนะคะ กระเป๋ามียี่ห้อด้วยมาใหม่ด้วย คือบริษัทเขาโละเขาเลิกขายเขาก็จะส่งมาให้ร้านที่อย่างนี้ค่ะ ส่งมาให้ร้านที่เป็นขายของเก่า ถ้าคนไหนเขาขยันมาดูเขาก็จะได้เห็นดีๆเลยนะคะ ได้ของดีๆกลับไปใช้เลยค่ะ นี่20โครนเองขายถูกมาก 2 3เป็น6 60กว่าบาทเองนะคะ แต่สภาพยังใหม่มือสองอะแต่ว่าใช้ได้อยู่ เป็นเสื้อผ้ามือสองเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขานำไปขายอย่างบ้านเราอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ อยู่ในหุ่นนี่ก็ยังสวยๆเลย อยู่ในหุ่นนี้ก็ยังดูใหม่เลยค่ะ เห็นไหม อยู่ในหุ่นนี้ก็ดูใหม่เลยนะคะ ดูรองเท้าก็ดูใหม่ดูค่ะ เห็นไหมคะมีรองเท้าเยอะแยะเลย นี่คนมาเลือกดูค่ะ ส่วนมากเขาจะพวกต่างชาติที่อพยพมาเขาก็จะมาดูอย่างนี้ค่ะ มีฟิลิปปินส์ มีไทย มีโปแลนด์เยอะแยะเลยค่ะ ดูรองเท้าค่ะ รองเท้าก็นี่หนังนี่ดูสวยๆอยู่นะคะ หนังใหม่อยู่ หนังใหม่อยู่ คู่ละ50คู่ละ80ค่ะ อันนี้ก็ใหม่นะคะ แต่เบอร์39เราใส่ไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยอยู่นะคะ นี่ค่ะ สวยๆอยู่ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ก็ขายถูกนะคะ 20 โครนอะ บางคนเขาไม่ได้ใส่เลยนะคะ เขาก็เอามา นั่นเลยดูสูทค่ะ สูทถูกมากค่ะ Hva koster den med den นะ ฮัลโหล ฮัลโหล Hva koster den med jacket med suit?
De er det 50 kroner for.
For én โห så billig.
Ja, for en, ja. Det er kjempebillig.
Ja, kjempebillig ขายถูกมากค่ะหนึ่งชุดเนี่ยค่ะหนึ่งชุดนี่มีกางเกงด้วยนะคะ50โครนค่ะ ถูกมากเลย โอ้เท่ากับ150 บาทเองอะ150 160 บาทไทย นี่ค่ะ สูทใหม่ๆทั้งนั้นเลย คนไทยไหมคะ ไทยอะเหรออ่ะดูไทยอ๋อฟิลิปปินส์ <laughs> ฟิลิปปินส์จะเหมือนไทยมากค่ะ ถ้าไม่พูดจะไม่รู้ว่าเขาคือฟิลิปปินส์ นี่ค่ะ นี่มียี่ห้อด้วยนะเสื้อนี่ค่ะ เสื้อก็50โครน แบบเหมือนใหม่เลยค่ะ บางทีป้ายก็ไม่เอาออกนะคะ ต้องคนขยันมาเขาจะได้ของดีไป ป้ายก็ไม่เอาออก นี่ค่ะ ฟิลิปปินส์เขาก็มาเลือกซื้อเห็นไหมคะ ฟิลิปปินส์ก็มาเลือกซื้อนะคะ เสื้อมันเหมือนใหม่ค่ะ แต่มือสองอะแต่ว่าสภาพก็ยังดีเยี่ยมอยู่นะคะ แล้วขายถูกมากเขาบอกว่า kjempebillig ขายถูกมาก ดูรองเท้าคู่นี้ค่ะ นี่ใหม่มากคือไม่ได้ใส่เลย เราก็เอามาบริจาคเขาค่ะ เราก็คือซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใส่เหมือนกัน เพราะว่าเดินไม่ไหว ตอนนี้เดินสูงไม่ไหว เราก็เอามาบริจาคให้เขานะคะ บางร้านที่ขายของเก่าเขาก็จะให้แลกได้ เอาของที่เราไม่ได้ใช้ก็มาแลกของที่เราอยากได้ไปก็มีนะคะ เอามาแลกกันไป ดูค่ะนี่ เสื้อผ้าเยอะมากนะคะ ร้านนี้จะเน้นเสื้อผ้าผู้หญิงค่ะ มีผู้ชายมีสูทบ้างนี่ค่ะน่ารักน่ารักของน่ารักน่ารักถูกๆค่ะเห็นไหมคะกระจุกกระจิกน่ารัก นี่ค่ะเนี่ยชุดนี้ก็สวยค่ะ ชุดนี้ก็สวยนะคะ สภาพดีอยู่เนี่ย สภาพดีเยี่ยมเลย100โครนค่ะ นี่ค่ะ ชุดสวยๆเลยนะคะ ขออนุญาตเจ้าของร้านหัวหน้าเขาก็อนุญาตให้ถ่ายได้ค่ะ สวยค่ะ ชุดนี้สวยค่ะ กี่บาทนะเนี่ย สวยนะคะ แต่เขาสูงอะฝรั่งเขาสูงมาก เราจะต้องไปตัดถ้าคนไทยใช้ ก็ต้องตัดออกหน่อยนะคะ เพราะมันสูงมาก นี่ก็50โครนเองค่ะ เสื้อสวยๆ แต่ว่าแบบก็ยังสู้บ้านเราไม่ได้นะคะ การออกแบบของ Norway นี่จะสู้บ้านเราไม่ได้ นี่50โครนค่ะ ชาวโปแลนด์ก็ชอบมาซื้อค่ะโปแลนด์ที่อพยพเข้ามา ชอบมาซื้อที่นี่เพราะมันถูกดี สภาพก็เหมือนใหม่อยู่นะคะดูแจ็คเก็ต เห็นไหมคะใหม่เอี่ยมเลย มือสองแต่สภาพใหม่ค่ะสภาพดีเยี่ยมเลย นี่ก็เสื้อส่วนมากจะเน้นผู้หญิงค่ะร้านนี้ผู้หญิงเยอะ นะเสื้อน่ารักน่ารัก เวลาเราไม่ได้ใช้เราก็เอามาบริจาคเขาเหมือนกันค่ะเสื้อตัวนี้สวยแขนกระดิ่งกิ้งกิ้ง ดูค่ะ นี่ข้างหลัง โอ้ยขอโทษค่ะ ให้ดูเสื้อสวยแขนกระดิ่ง นะ50 โคนนะคะชุดนี้50 โคน สวยๆค่ะ เขาก็มีห้องรองให้นะคะห้องรอง2ห้องนี้ มีห้องรองให้ด้วยนะคะ คนก็เอามาบริจาคค่ะ คนก็เอามาบริจาคนะคะ รองเท้าสวยๆค่ะ นี่ชุดสวยๆนี่เสื้อคลุม นะคะ เสื้อคลุม เสื้อคลุมก็สวยนะคะ นี่20 โคนเองอะค่ะร้านนี้ขายถูกมากอะสำหรับเด็ก มีแจกฟรีด้วยค่ะนี่แจกฟรี แจกฟรีอยู่ในนี้สองกระถางนี้แจกฟรีนะคะ มีทางนี้อีกค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเยอะแยะเลย นี่ยิ่งถูกเลยค่ะ10 โคนค่ะร้านนี้ตรงนี้ช่วงนี้10 โคน นะคะ นี่ค่ะพาลูกพาหลานมาซื้อกัน นี่ข้างนอกนะคะ ร้านอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะข้างนอกก็มี เห็นไหมคะ ตรงที่เขาแสดงคอนเสิร์ตกัน beer festival ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ทำถนนค่ะถนนปิดค่ะ ถูกมากก็จะพาลูกพาหลานมาซื้อกัน นี่ค่ะอุ้ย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  <laughs> ไหลไหลไหลนี่ค่ะ ถูกมากนะคะร้านนี้ ส่วนมากจะเน้นของผู้หญิงค่ะ นี่ค่ะในนี้ก็เต็มเลย เสื้อสีสัน นี่20 โคนค่ะ นี่ค่ะ สภาพใหม่ นี่ค่ะ เห็นไหม สมาร์ทมินเยอะ มีนั่งกินอาหารรับประทานคุยกันได้ มีรองเท้าใหม่ๆด้วยนี่ก็ขายนะคะเนี่ย รองเท้าใหม่ๆทั้งนั้นเลยแต่ขายถูกค่ะ50 โครน คู่นี้เหมือนกับยังนี่ค่ะ สวยนะคะ สวยค่ะ มีสูทด้วย ชุดเสื้อหนังเสื้ออะไรก็มีหมดนะคะ ราคา50โครนค่ะขายถูกค่ะร้านนี้ นี่ค่ะเขาเรียกว่าคาเฟ่และบูติกแปลว่า มีร้านอาหารสำหรับนั่งดื่มกาแฟแล้วก็ร้านขายของเก่านะคะ ร้านขายของเก่าก็คือมือสองค่ะ second hand บ้านเราค่ะ แต่ว่าสภาพเขายังดีเยี่ยมอยู่เพราะว่าบางบริษัทไม่ได้ใช้คือเลิกกิจการก็เอามาให้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะร้านขายของเก่า Norway นะคะ Ladda pa tour ค่ะบ๊ายบายค่ะ